อ่ะสวัสดีครับหาคำตอบจากองค์พระนะครับ EP เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว <laughs> พอดีไม่ค่อย ผมไม่ได้ถ่ายแล้วก็ไม่ได้ลงไม่ได้อัพคลิปหลายวันเลยนะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวตอนนี้ผมเริ่ม สุขภาพเริ่มกลับมาละเริ่มที่จะนั่งเริ่มที่จะเดินเหินอะไรได้สะดวกแล้ววันนี้ก็มาอัดคลิป บนคอมตัวที่เคยใช้ประจำนะครับ รู้สึกว่า2คลิปก่อนหน้านั้นจะมีการ ค้าขายเล็กๆน้อยๆนะครับใครสนใจผลิตภัณฑ์อะไรผมก็ไปดูแล้วกันรู้สึกจะมีพวกเม็ดประคำนะครับแล้วก็พระสมเด็จ องค์ละ599กับเม็ดประคำเม็ด399นะครับส่งฟรี อ่ะ มาเดี๋ยวจะว่าผมขายของซะจนเคยตัวเดี๋ยวว่าไม่มีสาระอะไรเลยวันนี้ มาชมสาระกันมั่งดีฝ่านะครับ อ่ะมาดูพระสมเด็จนะครับเราเข้าโหมดพระสมเด็จกันบ้างนะครับพระสมเด็จ พิมพ์เส้นด้าย นะครับจริงๆพระสมเด็จเนี่ยเวลาถ้าเราเอ่ยถึงพิมพ์เส้นด้ายโดยปกติแล้ว หลายๆคนก็จะนึกไปทางบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายใช่ไหม ประมาณนั้นแต่จริงๆแล้วพิมพ์เส้นด้ายเนี่ยมีทั้งบางขุนพรหมแล้วก็มีทั้งวัดระฆังนะครับซึ่งจริงๆมันก็ไม่สามารถที่จะแยกกันได้ด้วยซ้ำเพราะว่าพระวัดระฆังก็เอาไปแจกไปจ่ายที่วัดระฆังไอ้วัดที่เอาพระวัดระฆังไปแจกไปจ่ายบางขุนพรหมหรือจะเอาพระบางขุนพรหมมาแจกมาจ่ายที่วัดระฆังมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับหรือแม้แต่เอาบล็อกแม่พิมพ์ระหว่าง2วัดเนี่ย มากดสลับไปมาผมก็ว่ามันก็ไม่แปลกนะเพราะผมเชื่อว่า ถ้าจะถึงในยุคนี้ก็คือผมว่าดีไม่ดีผู้ผลิตอาจจะเป็นผู้ผลิตเดียวกันด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้น มันจะไม่แปลกหรอกครับที่ พิมพ์จะต้องบังคับว่าพิมพ์ลักษณะแบบนี้จะต้องอยู่ในโหมดวัดระฆังพิมพ์ลักษณะนี้อยู่ในโหมดของบางขุนพรหมอะไรประมาณนั้นนะอันนี้คือความคิดของผมนะ แต่ว่าองค์นี้ เป็นลักษณะของพิมพ์เส้นด้ายแน่นอนแล้วก็เรื่องของเนื้อหาอะไรต่างๆก็ต้อง เข้าไปสู่ วัดระฆังนะครับผมก็ขออนุญาตตีว่าเป็นวัดระฆังละกันแล้วก็เป็นยุคที่ ยุคกลางๆแล้วก็เป็นพระที่ ทันยุคมั่นใจเลยว่าทันยุคนะครับดูง่ายสบายตานะครับ อ่ะ แล้วก็ เข้าเรื่องเลยแล้วกันนะอ่ะ มาดูกายภาพพระองค์นี้ค่อนข้างเป็นโซนประมาณจริงๆมันต้องอยู่ในโซนหนึกนุ่มนะมันก็ไม่ได้ออกโซนหนึกแกร่งหรอกเพราะว่าเป็นโซนหนึกนุ่มแล้วก็พระกลุ่มนี้มีการเคลือบนะครับ เห็นไหมมีการเคลือบเนี่ย มีการเคลือบก็คือลักษณะเนี่ยสีเหลืองๆที่อยู่บนพื้นผิวนะครับนะ เล็บผมยาวอย่าแซวนะพอดีผมหากรรไกรตัดเล็บไม่เจอ <laughs> อ่ะพิมพ์มาดูแม่พิมพ์กันมา แม่พิมพ์เนี่ยจริงๆมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ตายตัวแต่จริงๆจะว่ามันไม่สำคัญไหมมันก็ไม่ใช่แม่พิมพ์มันก็มีส่วนที่สำคัญนะเพราะว่าอย่างน้อยมันก็แยกแยะได้ว่าพระองค์นั้นน่ะอยู่ในกลุ่มไหนโหมดไหนวัดไหนอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็แต่ที่สำคัญจริงๆก็ดูเรื่องของเนื้อหาความเก่าประมาณนั้นว่า พระลักษณะแบบนี้ความเก่าลักษณะแบบนี้มันควรจะต้องเป็นพระที่ อยู่ในช่วงไหนวาระไหนเวลาไหนนะครับ คือเราได้จากการอนุมานหรือว่าประมาณเอาเท่านั้นนะเพราะว่าเราก็ไม่สามารถที่จะ ระบุได้แบบชัดเจนว่าอะไรแบบไหนนะครับ พระองค์นี้แน่นอน เนื้อหาลักษณะแบบนี้แม่พิมพ์ลักษณะแบบนี้เป็นพระยุคกลางแน่นอนไม่ใช่พระยุคต้นนะครับ หลายๆคนเดี๋ยวนี้ผมก็เห็นอย่าว่าหลายๆคนตัวผมเองก็เหมือนกันผมนำเสนอพระกลุ่มนี้ผมเคยพูดไว้ว่าเนี่ยอย่างเงี้ย ผมเคยนำเสนอว่าพระกลุ่มนี้เป็นพระยุคต้นซึ่งจริงแล้วพอศึกษาไปศึกษามาผมว่าไม่ใช่พระกลุ่มนี้ไม่ใช่พระยุคต้น จริงๆแล้วพระยุคต้นน่ะนี่เนื้อหาจะเป็นแบบนี้ อ่ะ เห็นไหม มันน่าจะเป็นอะไรที่ทรมานจิตใจหลายๆคนเหมือนกันรวมทั้งผมด้วยซึ่งตอนแรกๆผมก็ไม่สามารถที่จะรับพระเนื้อหาลักษณะแบบนี้ได้ว่าพระเนื้อหาลักษณะแบบนี้เป็นพระยุคต้นนะครับผมเข้าใจว่าพระลักษณะแบบนี้น่าจะเป็นพระยุคต้นมากกว่าแต่พอเอาศึกษาเข้าไปจริงๆอ่านตำรับตำราอะไรมากมายสรุปนี่ อันนี้แหละครับเนื้อหาพระยุคต้น นะครับเนื้อหาพระที่ไม่มีตังอิ้วนะครับ ก็เดี๋ยวไงก็คอยติดตามกันไปผมจะนำเสนอไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะแบบนี้เรามาดูองค์นี้ก่อนองค์นี้เป็นพิมพ์เส้นด้ายวัดระฆังนะครับแล้วก็เป็นพระที่ เป็นพระชนิดที่ว่าไม่ต้องหยิบกล้องแล้วล่ะเห็นปั๊บก็รู้แล้วล่ะว่าพระองค์นี้ยังไงเป็นพระแท้แน่แต่ตอนนี้มันอยู่ที่คนแล้วล่ะว่าคนจะตีลงที่ไหนแต่ส่วนตัวผมตีลงวัดระฆังแน่นอนนะครับ คงตีลงที่อื่นไม่ได้จริงๆนะอ่ะ มาดูนี่ลักษณะนี่ลักษณะก็จะเป็นลักษณะแบบ ยังไงล่ะเป็นลักษณะเหมือนหัวไม้ขีดอะแต่จริงๆก็ไม่เชิงนะเป็นลักษณะแบบออกเป็นแบบหน้าตั๊กแตนก็ได้ เห็นไหมครับมีลักษณะเหมือนเป็นหยดน้ำอะหยดน้ำคว่ำลงเนี่ยครับเนี่ยก็คือตรงนี้เป็นความกลมมนนะแล้วก็แหลมยาวมาเป็นคอ นะครับแล้วเกศก็เป็นเกศเรียวยาวจรดซุ้มนะครับ นี่มีคอแบบตื้นๆแต่ก็ยังพอมองเห็นบ้างนะครับเห็นไหมพระวัดระฆังนะครับต่อให้พิมพ์จะวัดระฆังหรือบางขุนพรหมมาแล้วแต่ต่อให้พิมพ์เขามีความตื้นยังไงก็แล้วแต่ เขาจะมีความคมชัดเขาจะมีความคมชัดในแบบ ตัวของเขาเองนะครับ เนี่ยอย่างเช่นคอเนี่ยผมจะพูดประจำอยู่แล้ว คอเนี่ยจะมีแบบโผล่มาให้เห็นชัดหรือว่าจะมีแบบโผล่มาแค่ว่าเป็นนูนยังไงก็ต้องมี นะครับความคมชัดก็ต้องขึ้นอยู่กับความหดเหี่ยวด้วยแต่ที่แน่มันต้องทิ้งร่องรอยไว้ นะครับ นี่หน้าอกจริงๆหน้าอกตรงนี้เป็นลักษณะแบบอกคล้ายๆอกกระบอกลงมาด้วยซ้ำนะครับตรงนี้นะแต่ว่าเนี่ยการยุบตัวการหดตัวเนี่ยมันทำให้ยุบลงไปนี่แขน แขนเป็นลักษณะแบบเส้นด้ายนะครับเนี่ยแขนข้างขวาขององค์พระก็จะทิ้งลงไปแล้วก็หัก เห็นไหมแล้วแขนด้านซ้ายมีความวาดวงที่ผมพูดอยู่ประจำหลายๆคลิปอะลักษณะนี้เป็นลักษณะพระที่ ออกไปทางโซนวัดระฆังหรือจะเป็นบางขุนพรหมก็ได้เพราะว่าผมมั่นใจว่าทีมงานที่เขาทำเนี่ยจะบางขุนพรหมหรือวัดระฆังอะผมเชื่อว่าทีมงานน่าจะเป็นทีมงานเดียวกันผลิตจากที่เดียวกันอะไรประมาณนั้นนะ ส่วนตรงนี้นะแข้ง ไม่ได้เป็นแข้งสันออกเป็นลักษณะแบบแข้งแบบ ยังไงไม่ได้ทรงเป็นแข้งสันนะครับมีรายละเอียดน้อยๆนะครับแล้วก็ บริเวณนี้จริงๆจริงๆมันก็น่าจะเป็นลักษณะของชายจีวรนั่นแหละครับนะ เนี่ย นะเพราะว่าพิมพ์เส้นด้ายส่วนใหญ่บางทีเส้นด้ายแบบไอ้นั่นเขาจะมีลักษณะตรงเนี้ยมีเส้นโค้งๆเงี้ยนะครับ เนี่ยนะก็จะมีความชัดเจนนะครับในแบบไอ้นั่นแต่ต้องเข้าใจด้วยว่าพระมีอายุแล้วความหดเหี่ยวการยุบตัวอะไรต่างๆมันก็เกิดขึ้นนะครับนี่แล้วก็เส้นตรงนี้ เนี่ยเส้นมี3ชั้นเนี่ยแล้วตรงนี้เนี่ยตรงนี้เขาก็จะเป็นเส้นแบบ ลักษณะแบบนี้เห็นไหม บางขุนพรหมก็มีนะพิมพ์คล้ายๆกันแต่บางขุนพรหมเขาจะออกแบบ อกเขาจะเป็นแบบอกวีวีนิดนึงแต่องค์เนี้ยอกเขาจะแบบค่อนข้างออกไปทางแบบอกกระบอกกระบอกนิดนึง ประมาณนั้นแล้วก็เส้นซุ้ม นี่เส้นซุ้ม เส้นครอบแก้ว มีความ เล็กกลมชัดเจนเท่ากับว่าพระกลุ่มนี้น่าจะเป็นพระยุคกลางที่ผมบอกอะเทคโนโลยีการแกะแม่พิมพ์ก็คือ เป็นเทคโนโลยีที่ค่อนข้างจะทันสมัยละดีไม่ดีพระองค์นี้น่าจะเป็น แม่พิมพ์ บล็อกโลหะด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าดูลักษณะแล้วเรียกว่าดูลักษณะทรงของพระแล้ว นะครับ นะประมาณนั้นแล้วก็บริเวณขอบเนี่ย จริงๆพระองค์เนี้ยผมว่ามีลักษณะแบบเนี่ยมีเส้นบังคับพิมพ์อะครับเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมนึกออกไหม เนี่ยมีกรอบกระจกหรือเส้นบังคับพิมพ์แน่นอนเพราะว่าเราดูลักษณะตรงนี้เพราะว่าเนี่ยส่วนตรงเนี้ย เนี่ยส่วนตรงเนี้ยเขาไม่ได้ตัดเท่ากับว่าตรงเนี้ยน่าจะเป็นลักษณะของเส้นบังคับพิมพ์นะครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ย ก็ประมาณเนี้ยเกือบครึ่งองค์อะระยะเนี้ยส่วนตรงเนี้ยเขาจะเป็นส่วนของเส้นบังคับพิมพ์ก็คืออยู่ในแม่พิมพ์แต่ส่วนตรงเนี้ยอีกครึ่งองค์อะก็คือเขาตัดเห็นไหม เนี่ยไหมครับเนี่ยอย่างเงี้ยชัดเจนเห็นไหม เห็นไหม เนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ยตรงเนี้ย ลักษณะตรงเนี้ยเขาไม่ได้ตัดก็คือเป็นส่วนของอยู่ในแม่พิมพ์นะครับแต่ส่วนจากตรงนี้ลงไป ก็คือเป็นส่วนที่เขาตัดนะครับมันทิ้งร่องรอยถ้ากับว่าเนี่ยเป็นมีลักษณะแบบเส้นบังคับพิมพ์หรือว่ากรอบกระจกชัดเจนนะครับ อ่ะข้างเป็นแบบข้างเรียบข้างตัดหลังเป็นแบบหลังเรียบนะครับ หลังเรียบ มีอาการแบบว่าผุผุแจะแจะหน่อยตามธรรมชาตินะครับเพราะเนื้อนั้นเนื้อเป็นโซนแบบหนึกนุ่ม หนึกนุ่มนะครับหนึกนุ่มแอบแกร่งแกร่งน้อยๆแต่ก็ยังอยู่ในโซนหนึกนุ่มอยู่นะครับ อ่ะประมาณนี้ เป็นพระที่ดูง่ายนะเป็นพระที่ดูง่ายเป็นพระที่ชนิดที่ว่าไม่ต้องหยิบกล้องส่องแล้วก็จะหาพระเนื้อหาแบบนี้นะปัจจุบันนี้ผมก็ว่าค่อนข้างน่า จะยากแล้วล่ะนะน่าจะยากซะหน่อยนะครับ แต่ถ้าพยายามก็ไม่น่าจะมีปัญหานะแต่ต้องเข้าใจด้วยนะเพราะว่าถ้าพระลักษณะเนี้ยฟอร์มดีๆแบบเนี้ยผมก็ว่า ราคาก็คงจะต้องมีนิดนึงนะครับนะแต่พระที่หาได้ทั่วไป ก็ตามระเบียบนะครับก็ยังหาเก็บสะสมได้แต่พระส่วนใหญ่ปัจจุบันนี้ก็ดูดีๆแล้วกันถ้าเกิดคุณ เอาตามความชอบอะเอาตามความชอบอะผมไม่วิจารณ์ดีกว่าอ่ะ เดี๋ยวมาดูเนื้อหากล้องความละเอียดสูงดีกว่าว่า ประมาณไหนนะครับเดี๋ยว วันนี้เป็นวันที่1ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะอัพคลิปทุกวันเลยผมจะอัพคลิปทุกวันเลยนะแล้วก็เดี๋ยวทุก วันศุกร์เดี๋ยวผมจะหา ผลิตภัณฑ์ของทางช่องนะครับอย่างเช่นพระเครื่องอะไรต่างๆเงี้ยเดี๋ยวผมจะนำมาแบ่งนะครับคอยติดตามแล้วกัน นะ ทุกวันศุกร์ทุก1สัปดาห์แล้วกันผมก็ไม่แน่ใจว่าวันไหนเดี๋ยวผมจะเอา พระบางทีพระบางชุดอะผมได้มาจำนวนเยอะแล้วก็ราคาไม่สูงนักผมก็จะมาแบ่งแบบราคาแบบสบายๆแต่ส่วนพระที่โชว์ในคลิปเนี่ยก็คือถ้าใครชอบเรื่องต่างๆก็ทักเป็นรายองค์เลยละกันบอก EP มาผมจะได้ไปดูเพราะว่า บางองค์ผมแบ่งได้บางองค์ผมแบ่งไม่ได้นะครับตอนนี้ผมพุ่งตรงอะอะไรใครทักอะไรมาถ้าอะไรขายได้ผมขายหมดอะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวมาดูกล้องความละเอียดสูงอะนะ ว่าเป็นอย่างไร มา พระองค์นี้ดูง่ายนะครับจริงๆจริงๆอย่างที่ผมพูดแล้วแหละผมก็แบบไม่ได้ present อะไรมากผมก็เชื่อว่า พระด้วยประสบการณ์อันน้อยนิดของผมเนี่ยคือผมก็ไม่รู้ว่าผมเป็นคนดูพระขาดไหมแล้วก็ผมก็ไม่รู้ว่าอย่างผมเนี่ยผมไม่เคยขายพระได้องค์เป็นแสนเป็นล้านนะส่วนใหญ่ผมขายพระแพงสุดของผมก็หลักหมื่นนะ อย่างล่าสุดอะก็มีคุณอาท่านหนึ่งอะมาตื้อผมอะอันนี้เรื่องเป็นสัตว์จริงนะผมไม่ได้เมคนะถ้าคุณอาท่านนั้นมา คุณพี่ดีกว่าคุณพี่ท่านนั้นนะ ถ้าเขามาดูลองคอมเมนต์ก็ได้ว่าเขาซื้อพระผมไปจริงๆหรือเปล่า ขนาดว่าผมเป็นคนที่แบบผมเป็นคนที่ปั่นประสาทมากนะ ผมขนาดว่า ผมไปกวนประสาทคุณพี่เขาอะคุณพี่คุณอาท่านนี้นะแต่เหมือนผมไม่เคยมีใครแบบมาจีบพระผมแบบเหมือนพี่คนนี้จริงๆนะจนผมต้องยอมใจอ่อนอะผมต้องเอาพระที่น่าจะเป็นพระองค์ที่สวยที่สุดในบ้านผมอะแล้วผมแบ่งให้พี่เขาไปอะผมยอมใจอ่อนจริงนะ ส่งให้เขาไปอะ อันนี้จริงๆถ้าพี่เขามาดูลองดูแล้วกันว่าจริงไหม แล้วแกเอาไปแกแกะกล่องมาปุ๊บแกโทรบอกแกแบบไร้มลทินครับไม่มีที่ติครับผมบอกแล้วผมไม่ค่อยโกหกหรอกคนอย่างผมอะ นี่มาดูเนื้อ พระองค์นี้มีการเคลือบนะครับมีการเคลือบนะครับก็คือพระองค์นี้ยังอยู่ในยุคที่แบบ ใช้ลักษณะของ การเคลือบแล้วสังเกตเลยถ้าพระที่เป็นลักษณะของการแตกลายงาเนี่ยส่วนใหญ่จะมีลักษณะของการเคลือบพระองค์ที่ไม่เคลือบอ่ะส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยแตกลายงาอันนี้ลองไปสังเกตดูพระที่แตกลายงาส่วนใหญ่อ่ะเคลือบหมดยกเว้นว่าเป็นพระกลุ่มยุคหลังๆที่มันเป็นลักษณะของแตกลายไข่นกประหลอดหรือว่าแตกลายแบบ ยุคหลังๆอะครับที่เนื้อมันเป็นแก่งๆพวกนั้นอันนั้นมันแตกโดยที่ไม่ต้องเคลือบแต่ถ้าเป็นพระกลุ่มเนี้ยที่เป็นเนื้อหนึกนุ่มลักษณะแบบเนี้ยแล้วมีการแตกลายงาลักษณะแบบเนี้ยส่วนใหญ่จะเป็นพระที่เคลือบนะครับ อ่ะเป็นไงพระองค์นี้ ดูระยะนี้ก็พอแล้วเนาะ เห็นไหมเส้นสายความหนึกความนุ่มต่างๆนะครับ เนี่ยความธรรมชาติขององค์พระนะครับแล้วก็กลุ่มมวลสารต่างๆไม่ว่าจะเป็นกลุ่มตรงนี้ เนี่ยดูตามลูกศรแดงนะครับเนี่ยกลุ่มเนี้ยกลุ่มเม็ดแร่กลุ่มเม็ดแดง นะครับเนี่ยกลุ่มเม็ดแดง แล้วก็เนื้อหาที่มันมีความหดความเหี่ยวนะครับเนี่ยแล้วก็กลุ่มเนี้ยกลุ่มหินเทากลุ่ม ที่มันพึงจะมีอะครับเนี่ยแล้วกลุ่มนี้ครับเม็ดแดงนะครับเนี่ยแล้วซุ้มเห็นไหมเขาจะมีความแก่งแล้วก็จะมีการหดตัวยุบตัว นะครับค่อนข้างชัดเจนนะมีความสวยงาม เห็นไหม เนี่ย มีธรรมชาติเนี่ยแล้วตามร่องอะไรต่างๆเนี่ยเราจะไม่พูดถึงแคลไซต์นะแต่ว่าพี่ๆเพื่อนๆหลายๆท่านก็น่าจะเห็นแล้วก็น่าจะทราบดีแล้วล่ะ นะ ประมาณนี้ เอ๊ะกล้องผมชัดไหมเนี่ยหรือตาผมฟางวะเนี่ย เดี๋ยวนี้ผมจะไปไวนะเพราะผมเชื่อว่าพี่ๆเพื่อนๆที่มาดูผมอะหลายๆคนอะเริ่มเก่งแล้วดูพระสมเด็จอะเริ่มเก่งแล้วเริ่มมีความชำนาญแล้วเริ่มซื้อพระได้ในราคาที่ไม่สูงมากแล้วผมเชื่อมาดูอะนะครับ เห็นไหมเนี่ยตรงนี้มีกลุ่มเนี่ยเม็ดแร่เม็ดทรายเม็ดทองอะไรก็แล้วแต่นะครับ เห็นไหมเนื้อเขาจะมีความแบบความหนึกความแกร่งความหดมีครบทุกอย่างครับพระองค์เนี้ย เห็นไหม เนี่ยกลุ่มเม็ดแร่เนี่ยเม็ดทองเม็ดทองเยอะแยะ นะนี่ธรรมชาติ นะ เล่นดูผ่านๆแล้วกันนะเดี๋ยวบางทีเดี๋ยวมีคนคอมเมนต์เอ้ยพูดเยอะอะไรเงี้ยคือแต่ธรรมชาติของผมผมเป็นคนอย่างนี้แล้ว ผมเป็นคนพูดเยอะผมคิดอะไรผมก็จะเล่าแต่ว่าไอ้การพูดของผมอะผมค่อนข้างที่จะพูดตรงนะ พูดตรงนะผมไม่ค่อย นั่น เห็นไหมครับเนี่ยการแตกการอะไรต่างๆเนี่ยการยุบตัวต่างๆผมดูได้ง่าย นะ นี่ เห็นไหมเนี่ยกลุ่มเนี่ยเม็ดอะไรนะพวกกลุ่มไม้เผาพวกกลุ่มอะไรต่างๆเยอะชัดเจนดูง่าย นี่อันนี้เป็นแขนของพระเห็นไหมเนี่ยมีอาการผุ มีอาการผุมีอาการแจะ เข้าใจไหมเวลากดแล้วเวลาดึงมันจะแจะอะไรประมาณนี้มันจะมีอยู่ หรืออย่างบางทีเขาก็เรียกว่าเนื้อเน่าอะไรประมาณนี้เนื้อเน่าเนื้อผุ นะ พระองค์นี้ไม่ได้ผ่านการใช้และใช้มาก็น่าจะมีล้างพวกผิวลักษณะพวกนี้ออกไปก็จะเป็นสีขาวๆเป็นเนื้อจัดๆประมาณนั้นแต่พระองค์นี้ไม่ได้ผ่านการใช้เลย นะ นี่ประมาณนี้ เฮ้ย กลับกี่โมงวะ
ประมาณโหน่าจะ
ไม่มีข้าวกินนะ ซื้ออะไรกันมากินเนาะนี่ไม่ต้องตกใจนะผมคุยกับลูกผม <laughs> นี่ด้านหลังนะนี่ด้านหลังเนี่ยเห็นไหมเนี่ยคุณดูเนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหมกลุ่ม เห็นไหมกลุ่มศิลาที่คุณกลุ่ม เม็ดมวลสารผงนู่นนี่นั่น เนี่ย เห็นไหมธรรมชาติ เนี่ย คือจริงๆพระที่ผมนำออกมาแบ่งเนี่ยจริงๆก็ตาม option นั่นแหละบางคนก็มาถามผมว่า พระแพงไหมใช่ผมตอบยังไงอะไอ้ส่วนตัวผมก็คิดว่ามันไม่แพงไงครับแต่ส่วนตัวพวกคุณอะเวลาคุณมาถามผมเวลาผมตอบอะผมไม่รู้ว่าคุณรู้สึกว่ามันแพงหรือไม่แพงไงแต่ส่วนตัวผมอะฝ่าผมจะเก็บมาได้แต่ละองค์แต่ละชิ้นเนี่ย ผมถือว่าทุกองค์มีคุณค่าหมดแล้วอยู่ดีมาถามผมว่าแพงไหมเนี่ยผมแบบเฮ้ย มันผมไม่รู้จะตอบยังไงคำถามนี้อย่างผมเวลาผมไปซื้อพระใครผมไม่เคยถามเลยนะว่าแพงไหมผมจะถามเขาตรงๆเลยว่าขายเท่าไหร่ เขาตอบมาปุ๊บก็โอเคถ้าดูแล้วมันไปได้เราดูเราชอบผมก็ซื้อเท่านั้นเองผมไม่เคยไปถามเลยว่าแพงไหมอะไรไหมผมจะไม่ใช้คำนี้เด็ดขาด ไม่มีเลยเพราะผมดูแล้วมันออกแลเป็นแนวแบบด้อยค่าพระองค์นั้นๆด้วยซ้ำนะผมรู้สึกนะ แต่การที่เราไปเห็นเพราะว่าเราไม่รู้ถึงคุณค่าพระองค์นั้นๆผมมั่นใจถ้าเกิดคุณถึงขั้นว่าคุณดูพระผมแล้วคุณถูกใจแล้วคุณมาถามซื้อเนี่ย ผมเข้าใจว่าคุณน่าจะรู้จักมูลค่าของพระองค์นั้นอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้น การที่คุณมาถามว่าพระองค์นี้แพงไหมอ่ะผมรู้สึกว่ามันเป็นการด้อยค่ามันเป็นการด้อยค่าพระองค์นั้นๆน่ะ จริงๆนะคุณลองฟังดูดีๆนะผมไม่ได้มาปั่นประสาทหรือผมไม่ได้มาว่าใครนะแต่ผมไม่เคยทำสิ่งนั้นนะ ผมไม่เคยทำสิ่งนั้นเลยผมก็จะถามเขาว่าขายเท่าไหร่ครับ ตรงๆ ประมาณนี้อันนี้นี่ผมพูดให้ฟังนะเพราะว่ามันเป็นความรู้สึกแบบนั้นจริงๆ ผมค่อนข้างพูดตรงนะ เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยแล้วไอ้กลุ่มเนี่ยตามซอกพวกเนี้ยตามซอกพวกเนี้ยเนี่ยพวกเนี้ยลักษณะแบบเนี้ยเนี่ยจะดูว่าเป็นนวลกุก็ได้นวลกุนวลเก่าพระองค์นี้อาจจะเก็บไว้อยู่ในนู่นนี่นั่นอะไรที่มันอยู่อาจจะอยู่ในกุก็ได้หรืออาจจะอะไรก็ได้หรืออาจจะเก็บไปด้วยความเก่าการสะสมอะไรต่างๆเนี่ยคุณดูเนื้อเนี่ยเนื้อพวกนี้เป็นเนื้อแจะ ที่มันแจะๆที่ผมบอกอะบางทีอาจจะดูบางคนเขาเรียกว่าเนื้อเน่าถ้ากรณีพระองค์นี้ไปใช้อะแล้วผ่านการ ชำระล้างหรือว่าโดนความชื้นจนกลุ่มตังอิ้วหรือว่าสารเคลือบพวกนี้หลุดมันก็จะเป็นเนื้อจัดๆขาวๆใช่ไหมล่ะ แล้วมันก็จะกลายเป็นว่าที่เขาเรียกว่าเนื้อเน่าเนื้อผุนั่นแหละครับซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นรอยแจะมันเป็นรอยแจะของการ อาจจะเป็นการถอดแม่พิมพ์ออกมาหรือจะเป็นการปั๊มหลังแล้วรอยเหนอะครับรอยเหนอะจากการกดอะไรต่างๆเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมจะมีธรรมชาติ ซึ่งพระปัจจุบันนี้มันไม่มีแล้วกระบวนการทำแบบเนี้ยมันไม่มีแล้วเพราะว่าเนี่ยมันเป็นลักษณะของความเหนอะนะครับ ประมาณนี้ผมจะพยายามทำคลิปให้มันสั้นๆแล้วก็ผมก็คิดว่าคลิปของผมเนี่ย มันน่าจะเข้าถึงได้ทุกคนแล้วน่าจะเข้าใจนะครับ หลายคนอย่างน้อยก็ดูเป็นลักษณะของการเปรียบเทียบเนื้อหาละกันว่ามันนั่นเพราะว่าผมยังมั่นใจอยู่ว่าพระปัจจุบันนี้พระทำเทียบ หรือว่าพระที่หลายๆอย่างผมเชื่อว่าเมื่อเข้ากล้องความละเอียดสูงแล้วผมคิดว่ามันไม่มีอะไรที่ มัน ยังไงผมก็ว่าพระแท้ก็ยังเป็นพระแท้อยู่ต่อให้พระเก๊ฝีมือดียังไงเรื่องของกาลเวลามันก็ไม่สามารถที่จะทำให้ ทดแทนได้นะ อ่ะ นี่ใช้เวลาดีมากเลย19นาทีนะครับถ้าเนื้อหามันดีก็แชร์ให้เพื่อนๆดูบ้างแล้วก็เป็นไปได้กดติดตามนิดนึงนะครับแล้วก็กดแจ้งเตือนหน่อยผมอัพคลิปไม่เป็นเวลาแต่ต่อไปเนี้ยผมจะอัพคลิปทุกวันนะครับแล้ว ใครต้องการอะไรยังไงถามโดยตรงนะครับแอดไลน์มานะครับผมเอา ID ไลน์ทิ้งไว้ตรงนี้นะครับกรุณาแอดจาก ไอ QR code นะครับอย่าไปแอดจากเบอร์โทรนะครับ นะโอเคยังไงใครรู้สึกยังไงกับพระองค์นี้ก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับอะไรยังไงแบบไหนรู้สึกยังไงบอกกันได้แต่กรณี ให้ความเคารพซึ่งกันและกันนะครับ ผมเคารพพวกคุณพวกคุณก็ต้องเคารพผมด้วยนะครับใช้วาจาให้มันเหมาะสมนิดนึงเพราะว่า ใช้วาจาที่มัน มีมารยาทนิดนึงก็จะดีนะครับโอเค คลิปนี้ก็ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์เส้นด้ายนะครับสวัสดีครับ